มื้อนี้มาหลกมัน นี่ลูกชายไถครับ ไปเบิ่งผาน ไปเบิ่งผาน ผานทำเอง ไปเบิ่งผาน ถอยมาให้ไกล อย่าไปปักใกล้ มันถืกหัวมัน เพีย มาปักอยู่เพีย มาปักอยู่ไกล อย่าไปปักใกล้ วางมัน มันตัดหัวมัน พอ วาง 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 ไป แหม ฝนตก บ่แล้วดอกคลิปเนี่ย มันโลมครับ มันโลม ดินเป็นน้ำ อันนี้เครื่องปลูกมันครับ ของ TNT เลย ต้องไถเลิกจักหน่อยครับ รถก็อยากเอือดจักหน่อยอยู่ อันนี้ผานนะครับ ตัด ดัดแปลงสองเทื่อสามเทื่อนะครับ เพราะว่าทีแรกมันอยู่กลาง นี่เขาก็เลยยับไปไว้ขอบครับ ไถดีกว่าเก่าครับ อันนี้เขาปักลงเลิกนะครับ เพราะว่าปีนี้ปลูกมันปลูกเลิกครับ ไปแล้ว โอ้ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิบ่ถ่ายเด้ครับ ตามลูกชายปิดโรงเรียน มีคนขับรถให้ นี่ฝน ฝน ฝนตก ฝนตก ตก ขาลง ขาลง นี่มัน วงเบ็ด ใหญ่ไปเบิ่ง นี่ ปีนี้มันแล้งครับ มันบ่ดก เป็นหัวอยู่บ่ดกครับ เปิดแฮง เปิดแฮง ก็เหยียบคันเร่งนะแม่เนาะ สิดับ เดี๋ยว เอาหางลง มันสิดับก็เหยียบคลัตช์ไว้นะแม่ วาง วาง มันสิดับก็เหยียบคลัตช์ก่อนนั่นตั๊ว โอ้ ทรหดครับ ฝนตกบักแฮงเลยครับ ไป ตอนนี้ก็เซาแล้ว ไม้กันสั่นเปียกหมดแล้วครับ ผู้ใดเชื่อมเหล็กติดนี่เฮ็ดเองได้ครับ เฮาก็หาแบบ เฮามักแบบใดเฮาเฮ็ดเอาเลย บ่กี่บาทครับ เหล็ก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวมันคลิปต่อไปครับ ของปลูกมัน TNT โฆษณาให้เพิ่นจักหน่อยก่อน หาเทื่อสปอนเซอร์เข้าครับ โอ้โห ลม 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 เป็นน้ำ ฝนกะตก นี่เหลวไปเลยนะครับ เหลวไปเลย เหลวไปเลย โอ้ย เพียงแข็งเลยบัดนี้ เป็นตมครับ ขออนุญาตย่างเทิงบัดนี้ เปียกแล้ว เปียกแล้ว ที่จริงเราต้องโค้ง ค่อยๆ ยกนะครับ มันยังบ่อยู่ว่าเป็นหลุม พ้อกันคลิปหน้าครับ เปียกเบิดแล้ว